เอาละสิครับคุณผู้ชมครับเรียกว่ากลายเป็นประเด็นฮือฮาพลิกผันม้ามืดปรากฏครับไทยทำเอเชียหวาดหวั่นครับกับประเด็นทีมชาติไทย ยูสิบเจ็ด ครับกรณีเด็กไทยอันตรายครับวัดกันปอนต่อปอนตอนนี้เนี่ยต้องบอกครับว่าเต็งในการเข้าไปเล่นฟุตบอลโลกนะครับเคลื่อนแล้วเกิดอะไรขึ้นมาดูกันถึงขั้นที่ทำให้จีนเครียดซาอุยังแปลกใจว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับพร้อมจะมาอัปเดตสถานการณ์ของทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับเรียกได้ว่าพระเอกตัวจริงมาแล้วครับเขาเป็นใครมาติดตามกันแล้วก็มาสรุปภาพรวมของทีม ยู ยี่สิบสาม ปีด้วยครับน่าสนใจแบบสุดๆเลยและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ
พี่น้องบอลไทย
เอาเลยสิครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นฮือฮาไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเรานะครับต่อเนื่องจากทีมชุดใหญ่นะครับที่ทำภารกิจเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับคว้าชัยชนะสองนัดรวดทั้งการอุ่นเครื่องแล้วก็เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด นัดแรกกับศรีลังกานะครับรวมไปถึงนะครับเราได้เห็นผลงานของทีม ยู ยี่สิบสาม ปีแล้วแม้ว่าจะไม่มีชัยชนะเลยนะครับแต่ก็เห็นถึงอนาคตที่ค่อนข้างสดใสนะครับภายใต้การดูแลแล้วก็แบบแผนของเจแปนเวย์นะครับแต่ว่ามีอยู่ชุดหนึ่งที่ตอนนี้กำลังกลายเป็นที่พูดถึงไม่ใช่เพียงแค่ในประเทศไทยครับในย่านอาเซียนนะครับตอนนี้ได้รับรู้การมาถึงของทีมชาติไทยแล้วนะครับและที่สำคัญในระดับเอเชียครับตอนนี้พูดได้เลยว่ามีอาการหวาดหวั่นไปเป็นที่เรียบร้อยผมกำลังพูดถึงทีมฟุตบอลทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินสิบเจ็ดปีครับที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา มีการอุ่นเครื่องกับทีมชาติกาตาร์นะครับไปเก็บตัว อยู่ที่ Aspire Academy นะแล้วก็ลงอุ่นเครื่องนะครับกับเจ้าถิ่นละกันเพราะว่าเป็นการอุ่นเครื่องนัดพิเศษระดับ tier สองกับกาตาร์ ยู สิบเจ็ด บอกเล่าแบบนี้ก่อนนะครับกาตาร์ ยู สิบเจ็ด เนี่ยในครั้งนี้ไม่ได้มาเล่นรอบสุดท้ายนะครับพวกเขาตกรอบในรอบคัดเลือกเนี่ยกาตาร์อยู่กลุ่มเดียวกับญี่ปุ่นในกลุ่ม F นะครับแล้วก็จบเป็นอันดับที่สองด้วยผลงานชนะสองแพ้หนึ่งก็แพ้กับทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยแหละครับ แล้วพอไปวัดกับอันดับสองที่ดีที่สุดเนี่ยกาตาร์ก็หลุดพื้นที่ไปนะครับไม่สามารถมาเล่นรอบสุดท้ายได้แต่ข้อดีข้อหนึ่งที่มันชัดเจนสำหรับกาตาร์ ยู สิบเจ็ด ก็คือเฮ้ย กาตาร์เนี่ย เหมือนคู่ซ้อมเลยนะครับโดยเฉพาะเขาเนี่ยลงอุ่นเครื่องเยอะมากๆนะก็เหมือนกับรู้ว่าไม่ได้แข่งรอบสุดท้ายแล้วนะครับก็เป็นคู่ซ้อมนะครับแล้วก็เป็นการอัปเกรดทีมตัวเองในตัวด้วยนะครับซึ่งแน่นอนสำหรับมุมผมนะการเอาชนะสองประตูต่อศูนย์ก็เป็นข่าวในแง่ดีมากนะครับได้ประตูจากศิวกรพลสันและก็ณัฐกิจโพสีนะกลับมาแล้วนะจอมลากเลื้อยของเราเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยไทยอุ่นเครื่องแล้วสองนัดนะครับหลังจากที่เดินทางไปเก็บตัวที่ Aspire Academy ก็คือแพ้คูเวตหนึ่งลูกแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเอาชนะกาตาร์สองประตูต่อศูนย์โดยอีกหนึ่งเกมที่จะอุ่นเครื่องแบบจริงจังก็จะเจอกับญี่ปุ่นอันนี้เจอของแข็งเลยน่าจะได้เห็นภาพอะไรที่แท้จริงมากยิ่งขึ้นแต่ก็อย่างที่บอกครับว่าการอุ่นเครื่องกับกาตาร์เนี่ยมันทำให้เราเห็นอะไรบางอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับผมเข้าไปดูข้อมูลในกลุ่มเดียวกับทีมชาติไทยทั้งซาอุดิอาระเบียเจ้าภาพเลยนะแล้วก็มีอุซเบกิสถานนะครับนี่ก็เป็นทีมที่มี ระบบอะคาเดมี่เบอร์ต้นของเอเชียไปแล้วเนาะแล้วก็ทีมชาติจีนนะครับสิ่งหนึ่งที่มันน่าสนใจก็คือ การได้เห็นนะครับ ทีมที่เขาอุ่นเครื่องกับกาตาร์เนี่ยอย่างเราชนะกาตาร์เราได้อะไรผมก็ไปส่องมาแล้วกันนะก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่าอุซเบย์เนี่ยเป็นหนึ่งในชาติที่เพิ่งจะอุ่นเครื่องกับกาตาร์สองนัดติดเลยนะเขาอุ่นเครื่องสิบแปดมีนาคม แล้วก็อุ่นเครื่องยี่สิบเอ็ดมีนาคมสองเกมเนี่ยอุซเบย์ เอาชนะกาตาร์เกมแรกสามประตูต่อศูนย์ในวันที่สิบแปด แล้วก็เกม วันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยเฉือนชนะสองประตูต่อหนึ่งจะบอกยังไงดีนะครับว่าเฮ้ย ถ้ามาดูสถานการณ์แบบนี้ปอนต่อปอนเนี่ยผมจะพูดว่าม้ามืดปรากฏได้ไหมเพราะว่าอย่างที่เรารู้เราทราบนะครับคือ ทีมชาติไทยของเราเนี่ยนะครับถูกมองเป็นม้านอกสายตามาโดยตลอดก่อนที่การแข่งขันจะเริ่มต้นยิ่งจับสลากมาอยู่ในกลุ่มที่ว่ากันว่าเป็น Group of Death ด้วยทั้งเจ้าภาพทั้งอุซเบย์อยู่กับจีนด้วยเนี่ย หลายคนแทบจะมองข้ามไปเลยแต่ว่าพอผลการอุ่นเครื่องเกมนี้มันเกิดขึ้นนะครับ เอฟเฟกต์ของฝั่งจีนเนี่ยนะครับก็ออกมาแสดงอาการเครียดเหมือนกันคือจีนเนี่ยเสียงแตกนะครับเสียงแตกเลยนะครับกลุ่มหนึ่งก็บอกว่าโอ้ยทีมชาติไทย ยูสิบเจ็ด ไม่มีอะไรหรอกจีนเหนือกว่าเยอะอะไรเงี้ยแต่กลุ่มหนึ่งเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ย ทีมชาติไทย ยูสิบเจ็ด แข็งแกร่งนะเว้ยไปดูดีๆดู detail ดีๆทีมนี้แข็งแกร่งมากเลยอะไรเงี้ยเสียงแตกเหมือนกันแต่พอผลการอุ่นเครื่องที่ไทยเราเอาชนะกาตาร์ได้ครับมันก็ทำให้สถานการณ์ของ ยูสิบเจ็ด จีนเนี่ยค่อนข้างจะเครียดวันนี้ประเด็นของ ยูสิบเจ็ด จีนเนี่ยมีเรื่องของดราม่าเรื่องของกุนซือชาวญี่ปุ่นเนาะที่ทำทีมแล้วว่าก่อนเข้าทัวร์นาเมนต์เนี่ยผลการอุ่นเครื่องไม่ดีเท่าไหร่แพ้ยับเยินเลยนะครับไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับถึงขั้นเกิดปัญหาดราม่าแต่ตอนนี้จีนอยู่ที่กาตาร์แล้วนะแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่า เราต้องพยายาม ศึกษาสถานการณ์ของคู่แข่งอีกหนึ่งทีมที่อันนี้ประมาทไม่ได้ผมว่าเป็นทีมที่จะแย่งตั๋วกับเราแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือซาอุดิอาระเบียซาอุดิอาระเบียเนี่ย เอ่อผมเคยรายงานไปแล้วนะครับเขาไปอุ่นเครื่องกับออสเตรเลียเนาะแต่ว่าเอาแบบปัจจุบันแบบเรียลไทม์เนี่ยผลงานการอุ่นเครื่องของซาอุดิอาระเบียก็ไม่ธรรมดานะครับเอาแบบสดๆร้อนๆเนี่ยยี่สิบสองมีนาคมที่ผ่านมาเขาอุ่นกับทาจิกิสถานเกมแรกแล้วเอาชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์ก่อนที่ในวันที่ยี่สิบห้านะครับสดๆร้อนๆเนี่ยซาอุก็เพิ่งเสมอกับทาจิกิสถานหนึ่งประตูต่อหนึ่งเอาเรื่องพอสมควรนะเมื่อมาดูกันปอนต่อปอนเนี่ยต้องบอกได้เลยนะครับว่าผมพูดเลยนะสถานการณ์ของ ยูสิบเจ็ด ปีเราอะนะครับเต็งเคลื่อนนะก่อนหน้านี้หลายคนบอกว่าเฮ้ย เราอาจจะลุ้นตั๋วไปฟุตบอลโลกนะครับในการแข่งขัน ยูสิบเจ็ด ปียากนะครับแต่พอมาดูสถานการณ์อย่างเงี้ยนะครับซาอุเองก็ยังไม่ค่อยจะเสถียรสักเท่าไหร่ยิ่งจีนนี่ยิ่งหลุดโลล่องลอยโลเลเลยแพ้แม้กระทั่งอินโดนีเซียที่ดูดีหน่อยก็คงจะเป็นอุซเบกิสถานนะครับ แล้วพอมาเห็นผลการอุ่นเครื่องนั้นล่าสุดของไทย ครั้งนี้เนี่ยผมก็บอกได้เลยนะว่า เอาเว้ยงานนี้เอเชียต้องมีหวาดหวั่นกันบ้างหรอวะเพราะว่าม้ามืดปรากฏออกมาแล้วนะครับย้ำกันอีกรอบนะครับทีมชาติไทยเนี่ยจะมีคิวอุ่นเครื่องอีกหนึ่งเกมก็คือการอุ่นกับทีมชาติญี่ปุ่นนะครับก่อนที่จะมีการตัดตัวอย่างเป็นทางการก่อนเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ซึ่งการอุ่นเครื่องกับญี่ปุ่นเนี่ยน่าจะได้เห็นอะไรหลายอย่างแต่ผมบอกได้เลยนะว่าวันที่ยี่สิบแปดนี้เดี๋ยวตัวทีเด็ดนะครับตัวไม้ตายสำคัญจะมาแล้วนะซินวาแม็กเซสนะครับจากอะคาเดมี่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฟอร์มกำลังแรงด้วยนะครับจะเข้ามาเป็นกำลังสนับสนุนเป็นกำลังเสริมสำคัญกันเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงนะผมมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้เนี่ยน่าจะได้เห็นภาพนะว่าสถานการณ์ของทีม ยูสิบเจ็ด ปีเราก็เข้มข้นไม่น้อยเลยทีเดียวเนาะแล้วก็ย้ำโปรแกรมกันอีกรอบนะสามเมษายนนะครับเจอกับอุซเบกิสถาน แล้วก็ต่อที่เจ็ดเมษายนเจอกับซาอุดิอาระเบียนะครับส่วนวันที่สิบเมษายนเนี่ยจะเจอกับทีมชาติจีนนะครับในการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยจะเอาทีมอันดับหนึ่งและสองเข้าไปเล่นในการแข่งขันฟุตบอลโลกนะครับหรือฟุตบอล ยูสิบเจ็ด ปีชิงแชมป์โลกเลยดังนั้นโอ้โห มาดูปอนต่อปอนทั้งซาอุอุซเบแล้วก็จีนผมยังมั่นใจในเด็กไทยครับว่ามีลุ้นมากๆเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจะหนักจะเต็มกันได้เลยนะครับคุณผู้ชม มาต่อเนื่องกันที่ความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเรากันหน่อยนะครับหลังออกสตาร์ทในกลุ่มดีของการแข่งขันเอเชียนคัพรอบคัดเลือกด้วยการเฉือนชนะศรีลังกาหนึ่งประตูต่อศูนย์เนี่ยก็ต้องบอกว่า feedback เรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์นะครับฟอร์มการเล่นของนักเตะไทยเนี่ยโอ้โหร้อนฉ่ามากๆเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าล่าสุดนะครับมีการเปิดเผยข้อมูลออกมาอย่างเป็นทางการครับคุณผู้ชมว่าฮีโร่ของการแข่งขัน ในเกมที่ไทยเอาชนะศรีลังกาเนี่ยนะครับก็คือ เกมรับครับกลายเป็นพระเอกตัวจริงเลยนะครับเรื่องนี้มีการออกมาเปิดเผยตัวเลขสำหรับนักเตะที่เคลื่อนที่เยอะที่สุดและวิ่งมากที่สุดนะครับ top ห้าก่อนเลยครับเอเลียสดอเลาะครับเกมนี้วิ่งระยะรวมถึง แปดจุดเจ็ด กิโลเมตรนะครับขณะที่ top สี่ก็คือโจนาธานเข็มดีครับ วิ่งรวม เก้า กิโลเมตร top สามก็คือนิโคลัสมิเคลสันครับวิ่งไปทั้งสิ้น เก้าจุดหนึ่ง กิโลเมตรแล้วก็ top สองครับคือวีรเทพป้อมพันธ์ครับ การวิ่งเนี่ยอยู่ที่ เก้าจุดสาม กิโลเมตร top หนึ่งครับพีรดล ฉ่ำรัศมีครับนักกีฬาที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์นะครับจะรักก็รักเลยอะไรอย่างนี้หรือว่าถ้าจะแบบวิพากษ์วิจารณ์ก็จัดหนักกันเลยเนี่ยแต่พีรดลวิ่งเยอะที่สุดนะครับ เก้าจุดสี่ กิโลเมตรนะครับซึ่งก็เสียงแตกพอสมควรนะครับหลายคนบอกว่าจำนวนการวิ่งต่อกิโลเมตรนะครับต้องนำมาเปรียบเทียบกับประสิทธิภาพในการเล่นเกมใน สนามฟุตบอลด้วยนะครับเพราะว่าเรื่องของคุณภาพการวิ่งก็ส่วนหนึ่งส่วนเรื่องของคุณภาพในการเล่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจ่ายบอลเรื่องของการ ทำ key pass นะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของการปะทะกับคู่ต่อสู้ก็มีส่วนสำคัญแต่จำนวนการวิ่งเนี่ยเกมล่าสุดบอกอะไรบางอย่างนะครับก็คือบอกได้อย่างชัดเจนครับคุณผู้ชมว่านักเตะไทยของเราหลายคนเนี่ย ค่อนข้างที่จะทำงานหนักโดยเฉพาะแผงแนวรับที่กลายเป็นฮีโร่เป็นพระเอกของเกมเกมนี้ไปเลยนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าฟุตบอลก็มีตำแหน่งประเภทปิดทองหลังพระอยู่นะครับเคลื่อนที่เยอะทำเกมรับเยอะแต่อาจจะไม่ได้มีส่วนกับเกมรุกมากสักเท่าไหร่นะครับนี่คือเรื่องของฟุตบอลทีมชาติชุดใหญ่คราวนี้มาดูฮีโร่ของเกมนะครับกันบ้างก็คือคนที่ยิงประตูชัยในเกมนี้นะครับหนึ่งเดียวที่ทำได้นั่นก็คือในส่วนของพาทิกกูตาฟสันนะครับที่เจ้าตัวออกมาให้สัมภาษณ์พาทิกถือว่าเซอร์ไพรส์มากเลยนะเพราะสองนัดนะครับกับอัฟกานิสถานแล้วก็ศรีลังกาเนี่ยเจ้าตัวซัดไปสามประตูทำประตูอยู่คนเดียวเองครับนะครับแล้วก็เรียกได้ว่านะครับถือว่าเป็นประตูสำคัญด้วยนะครับพาทิกก็บอกว่าการทำสามประตูในสองนัดเนี่ยช่วยทีมชาติไทยชนะสองเกมแบบไม่เสียประตูผมก็ดีใจกับชัยชนะในครั้งนี้ดีใจที่ยิงประตูได้ช่วยทีมชาติไทยเก็บสามแต้มได้ตามเป้าหมายแฟนมองว่าพาทิกเนี่ยเป็นตัวหลักของทีมชาติไทยเขาบอกว่ารู้สึกดีนะครับรู้สึกดีมากๆผมก็ทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดทุกๆวันก็ดีใจที่แฟนบอลทำให้เราได้เจอบรรยากาศที่ดีครับสองนัดสามประตูเขาบอกว่าความมั่นใจก็ดีขึ้นครับก็ดีใจที่ยิงได้แล้วก็ช่วยทีมได้ รวมถึงประสบการณ์ก็เพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยแต่ก็ยังต้องปรับปรุงเรื่องของสมาธิรวมถึงจังหวะการยิงประตูซึ่งเกมนี้เรามีโอกาสเยอะมากแต่เราทุกคนก็รู้ว่าต้องทำให้มั่นใจว่าเราจะชนะก็จะพยายามกลับไปปรับปรุงและฝึกซ้อมให้หนักขึ้นวันนี้เราก็คุยกันหลังจบเกมว่าทุกคนก็มีข้อผิดพลาดไปแก้ไขในครั้งหน้าโดยเฉพาะเรื่องของการยิงประตูพาทริก กูตาฟสันครับกลายเป็นกองหน้าไทยคนแรกในประวัติศาสตร์นะครับ ที่ทำประตูสูงที่สุดนะครับด้วยการซัดไปทั้งสิ้นนะครับแปดประตูจากจำนวนสิบเอ็ดนัดที่ลงสนามช่วยทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับถือว่าเปอร์เซ็นต์ในการทำประตูสูงมากๆเลยทีเดียวและแน่นอนนะครับผมเองก็ต้อง พูดถึงนะครับหนึ่งนักเตะที่ได้รับคำชมมากๆในเกมนัดล่าสุดนะครับอย่างพี่ใหญ่ชนาธิป สรงกระสินธ์นะครับก็ไม่ทำให้แฟนบอลไทยผิดหวังเนาะ นำพาทีมชาติไทยประเดิมสามแต้มแรกพร้อมกับคว้า เอ็ม วี พี ในเกมนี้ซึ่งตัวของชนาธิปนะครับออกมาบอกอย่างชัดเจนว่าผมก็พยายามช่วยทีมทำในสิ่งที่โค้ชอยากให้ผมเป็นสิ่งที่ดีที่สุดคือเราเป็นตัวของตัวเองเมื่อลงเล่นบางครั้งก็พลาดเราก็แก้ไขน้องๆบางคนก็พลาดบ้างพวกเราก็แก้ไขนั่นคือสิ่งสำคัญครับแล้วก็ขอบคุณสตาฟโค้ชและน้องๆทุกคนที่ทำให้เกิดสามแต้มแรกสำหรับผมคิดว่าสำคัญนะครับนอกจากนี้เนี่ยตัวของเจที่เป็นกัปตันทีมนะครับก็ ทำผลงานได้น่าประทับใจนะครับแต่เจ้าตัวก็มองในแง่บวกนะครับว่าพวกเราสามารถสร้างโอกาสในการทำประตูได้เพียงแต่แค่ยังยิงไม่เข้าถ้ากลับมากลับกันเนี่ยเรามาปรับปรุงแก้ไขจุดนี้แล้วยิงให้เยอะกว่าเดิมเนี่ยเชื่อว่าทีมชาติไทยของเราจะเป็นที่พูดถึงและก็แข็งแกร่งนะครับนี่คือสิ่งที่ทีมไทยต้องไปเร่งปรับปรุงแก้ไขนั่นเองนะครับคุณผู้ชมนี่คือเรื่องราวของทีมชุดใหญ่ที่เสร็จสิ้นภารกิจเดือนมีนาคมตามเป้านะไม่แพ้ยิงได้ไม่เสียประตูเก็บสามแต้มนะครับเดี๋ยวมาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับหลังโปรแกรมลีกจบเนี่ยเดือนมิถุนายนเดือดและมัน อย่างแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตปิดท้ายด้วยทีม ยู ยี่สิบสาม หน่อยนะครับหลังรายงานผลไปการแข่งขันของพวกเขาไปแล้วนะครับมาพูดถึงมุมมองของตัวกุนซือหน่อยที่โอ้โหจบสามนัดเนี่ยนะครับเล่นสวยแต่ไม่มีชัยชนะนะครับตัวของทาคายุกินิชิกายะแกคิดยังไงนะครับ เรื่องนี้นะครับนิชิกายะบอกทุกคนก็ทำได้ดีแล้วเราก็ได้เห็นนักเตะทีมชาติโครเอเชียที่อยู่ระดับท็อปสี่บอลโลกครั้งที่ผ่านมาพวกเขามีความจริงจังกันมากและทำให้ทีมของเราได้ประสบการณ์ในการแข่งขันครั้งนี้เท่านี้ผมก็มีความสุขแล้วเรื่องของศักยภาพของฝ่ายตรงข้ามเราก็ต้องยอมรับตรงนี้การที่เราได้ประตูนำและทำประตูที่สองไม่ได้มันก็สำคัญแต่รายการนี้ไม่ใช่ทัวร์นาเมนต์หลักนี่คือทัวร์นาเมนต์ที่เพิ่มประสบการณ์ให้กับนักเตะจริงๆตอนนี้ไม่ได้คิดว่าเราจะต้องชนะเพื่อตัวผมหรือตัวนักเตะแต่การที่เราแสดงถึงสิ่งเหล่านี้ออกมาคือสิ่งที่ดีที่สุดคิดว่าเรา ได้เจอกับทีมที่ดีแบบนี้ก็ต้องพยายามควบคุมบอลให้ดีแต่คู่ต่อสู้ก็แข็งแกร่งมากทำให้เราไม่สามารถครองเกมได้ง่ายเรื่องของการเล่นแผนการเล่นก็ส่วนหนึ่งแต่การเจอกับทีมที่แข็งแกร่งสำคัญกว่าผมพยายามทำให้ทุกคนยกระดับตัวเองขึ้นมาหลายคนก็รู้สึกเสียดายการรู้สึกเสียดายกับการเจอโครเอเชียก็ถือเป็นเรื่องที่ดีและก็จะเป็นพลังของเราในอนาคตของน้องๆด้วยเป็นความจริงถ้าเราจบ หนึ่งศูนย์ หรือ สองศูนย์ เราก็ต้องพัฒนารวมถึงมุ่งมั่นมากกว่านี้อยากให้นักเตะทุกคนพัฒนาตัวเองในทุกๆวันต่อไปทำต่อเนื่องเพื่อพัฒนาตัวเองสำหรับยศกรบุรพาที่ยิงประตูในการยิงจุดโทษผมคิดว่าประตูนี้ทุกคนในทีมเนี่ยจริงๆผมก็บอกให้คณะเป็นคนยิงด้วยแต่การที่มิกรับหน้าที่ยิงก็ทำได้น่าสนใจเขามีความมั่นใจมากแต่เขาก็ยังต้องพัฒนาต่อไปเป็นกองหน้าเบอร์เก้ายังมีหลายสิ่งที่ต้องปรับถ้าเขาตั้งใจผมเชื่อว่าเขาพัฒนาไปไกลเลยก็เป็นความจริงที่ผมยังไม่ได้ตัดสินใจว่าผมจะให้ใครเป็นกัปตันทีมเลยเลือกให้คนละเกมนะครับแล้วก็ผมก็อยากเห็นว่าใครเหมาะสมในการเป็นผู้นำทีมทุกคนมีการแสดงความเป็นผู้นำออกมาคิดว่าทุกคนทำได้ดีในการแสดงศักยภาพของตัวเองทุกคนในทีมต้องเป็นผู้นำแต่ภาพรวมครั้งนี้เรายังเงียบกันเกินไปอยากให้ทุกคนมีความกระหายในการแข่งขันมากกว่านี้การซ้อมรวมถึงการแข่งขันการเป็นนักกีฬาต้องแสดงความเป็นตัวของตัวเองให้มากกว่านี้และแสดงมันออกมานะครับสำหรับทีม ยู ยี่สิบสาม ปีครับจะเดินทางกลับประเทศไทยทันทีนะครับแล้วก็จะกลับไป รับใช้ต้นสังกัดนะครับก่อนที่จะกลับมารวมตัวอีกครั้งในช่วงเดือนมิถุนายนเพื่อเตรียมตัวสู้ศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีรอบคัดเลือกนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีโปรแกรม ในการแข่งขันมหกรรมซีเกมที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพเดือนธันวาคมนี้ด้วยนั่นเองนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของพี่น้องบอลไทยประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดจุดนี้คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ